ยุคนี้กล้อง IP Camera เนี่ยต้องบอกตามตรงนะครับว่ามันเป็นอะไรที่เข้าถึงได้หลายคนมาก เพราะด้วยราคาที่แบบว่าค่อนข้างถูกนะครับและที่สำคัญเลยก็คือมันติดตั้งง่าย แค่เสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับแต่หลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อนนะครับว่าจริง ๆ แล้วกล้อง IP Camera พวกนี้เนี่ยมีข้อเสียค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยนะครับถ้าสมมติคุณแบบซื้อมาเพื่อติดตั้งเอาไว้ดูออนไลน์ดูสดเนี่ยอันเนี้ยยี่ห้อไหนก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะติดเอาไว้จับโจรจับคนที่แบบชอบขโมยของนะครับการที่คุณติดตั้งกล้อง IP Camera เข้าไปเนี่ยและมีในส่วนของตัว micro SD card อยู่ด้านล่างตรงนี้เนี่ยอันนี้ผมบอกเลยว่าเหตุโจรกรรมที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันจริง ๆ ที่ผมเคยเจอมาหรือว่าผู้คนรอบข้างนะครับหนึ่งเลยกล้องหาย 2 เลยเมมโดนขโมยนะครับดังนั้นเราก็จะไม่สามารถจับโจรได้จริงๆไงวันนี้ผมก็เลยมีกล้องวงจรปิดตัวหนึ่งครับที่เขาบอกว่าจ่ายเงินไม่ถึง 100 บาท คุณจะได้เอากล้องไปใช้งานฟรีๆครับแล้วที่สำคัญเลยก็คือเขาสามารถบันทึกบน Cloud ออนไลน์ได้ ดูย้อนหลังได้สูงสุดถึง 7 วันเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับ หลายคนหลายบ้านเนี่ยน่าจะเคยเห็นเจ้าตัวกล้อง IP Camera พวกนี้กันเยอะใช่ไหมครับ และผมพูดได้เลยว่าหลายคนก็น่าจะใช้งานอยู่ อาจจะมีซื้อตั้งแต่หลัก 500 800 พันหนึ่งหรืออาจจะซื้ออย่างดีหน่อยก็ 2-3,000 บาทนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยใช้เงินแค่ไม่ถึง 100 บาทครับ คุณสามารถได้กล้อง Cloud IP Camera เอาไปใช้งาน และที่สำคัญการ Connect การเชื่อมต่อ อันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเป็นกล้องฝั่งจีนเนี่ยเข้าไปดูเชื่อมต่อยากมาก ต่อให้เน็ตบ้านคุณแรง ต่อให้เน็ตโทรศัพท์คุณแรง ต่อให้อยู่ในวง Wi-Fi เดียวกันเนี่ยเข้าไปบางทีก็เชื่อมต่อไม่ติดนะครับ เนื่องจากว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันอยู่ที่ประเทศจีนทำให้การเชื่อมต่อเนี่ยเชื่อมต่อยากมาก แต่กล้องวันนี้เนี่ยเขามีเซิร์ฟเวอร์บริการอยู่ในประเทศไทยนะครับ แล้วเราจะดูย้อนหลังอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ในไทย connect ค่อนข้างง่าย อย่างตอนนี้เนี่ยผมเสียบเอาไว้อยู่ใช่ไหมครับ ผมจะลองเชื่อมต่อให้ดูเลยนะครับ ก็โทรศัพท์ตัวนี้ผมจะมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า AIS Smart Cam นะครับผมเข้าไปเสร็จปุ๊บก็จะเจอกับกล้องตัวนี้ กดปุ๊บดูได้ทันทีนะครับ นี่คือภาพที่แสดงสดนะตอนนี้นะครับนี่อ่ะผมจะลองคิวแอปออกให้ดูนะครับ เดี๋ยวหลายคนจะคิดว่า เอ้ย เพราะว่าพี่เปิดแอปคาไว้หรือเปล่านะครับ กดเข้ามาปั๊บ AIS Smart Cam นะครับ และก็เข้าไปที่กล้องด้านบนครับ การเชื่อมต่อ Connection เนี่ยเขาจะรวดเร็วมาก เรียกได้ว่าแทบไม่มีอาการ delay เลย ก็คือเข้าปุ๊บกดดูใช้งานได้ทันที นี่คือสิ่งแตกต่างเลยนะครับ แล้วผมเชื่อได้ว่าใครหลาย ๆ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย แล้วใช้พวกกล้อง IP Camera ที่ราคาไม่ถึง 1,000 บาทเนี่ย มักจะเจออาการอย่างที่ผมบอกคือ อยากจะดูบางทีดูไม่ได้ มันขึ้นว่าการเชื่อมต่อไม่เสถียรการเชื่อมต่อขัดข้อง อันเนี้ยหมดปัญหาครับ แต่ปัญหาในวันนี้นะครับ มันจะมีอยู่แค่หนึ่งเงื่อนไขเดียวเท่านั้นคือ คุณจะต้องมีอินเทอร์เน็ตบ้านครับ และอินเทอร์เน็ตบ้านที่คุณจะสามารถซื้อกล้องตัวนี้ได้นะครับ จะต้องเป็นของทาง AIS 3 Broadband นะครับ หรือว่าเจ้า AIS 3BB FIBRE3 ซึ่งถ้าสมมติคุณใช้อินเทอร์เน็ตของ AIS หรือว่า 3 Broadband ที่เขาควบรวมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณจะสามารถไปเอากล้อง Cloud IP Camera ตัวนี้ได้ครับ 1 หมายเลขอินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 5 ตัวนะครับ แล้วก็คุณจะจ่ายแค่เดือนละ 99 บาท ก็คือคุณจ่าย 99 บาท เขาจะให้กล้องมา 1 ตัวเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็การบันทึกเนี่ยจะไม่ได้บันทึกลงในส่วนของตัว micro SD card ครับ เขาจะบันทึกผ่าน Cloud ไว้ และเขาเนี่ยจะบันทึกเฉพาะภาพที่มีการเคลื่อนไหวเท่านั้นทำให้เรากรอฟุตอะไรต่างๆเนี่ยดูสะดวกด้วย เวลาที่คุณอยากจะดูย้อนหลังอะอย่างตอนนี้ผมจะให้ดูนะครับ ผมไม่ได้ใส่ตัว micro SD card ไว้เห็นไหมเนี่ยมันจะมีช่องอยู่แต่ว่าช่องผมไม่ได้ติดตั้งนะครับ ผมจะวางไว้นะครับ แล้วเราจะลองเข้าแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกล้องตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็จะมีฟังก์ชันดูย้อนหลังนะครับ ผมกดเข้าไปในฟังก์ชันดูย้อนหลังปั๊บ และทีนี้คุณก็สามารถลากเลื่อนได้เลยครับปึ๊บ นี่มันก็จะมีบอกหมดอ่ะอย่างตอนเช้าพนักงานน้องๆออฟฟิศผมมานั่งกินข้าวกันอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมครับ9โมงครึ่งเนี่ยก็จะเห็นหน้าแต่ละคนเห็นหน้าทุกคน และคือการเชื่อมต่อเนี่ยก็เรียกได้ว่าเร็วลากไปไปมามาแบบได้ทันท่วงทีนะครับ คืออันเนี้ยมันใช้งานได้ดีมากสำหรับคนที่แบบว่าต้องการป้องกันนะ สมมุติตอนนี้ผมเชื่อมต่อสายกล้องอยู่ใช่ไหมครับ ผมชักออกปั๊บอันนี้กล้องผมก็จะขึ้นสถานะออฟไลน์เรียบร้อยเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้มีการจ่ายไฟไป มันก็จะไม่สามารถรับอินเทอร์เน็ตได้ ผมจำลองสถานการณ์ว่ากล้องโดนขโมยนะครับ ทีนี้เราจะดูได้หรือเปล่า อ่ะ เรามาลองดูกันนะครับ อ่ะ ผมจะทำการ kill แอปทิ้งนะครับ แล้วผมจะลองทำการเข้าแอป AIS Smart CAM เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับปั๊บปึ้ง ตอนนี้กล้องผมกดเข้าไปมันขึ้นกำลังเชื่อมต่ออยู่ มันไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ ไม่สามารถดูสดได้ เนื่องจากว่ากล้องโดนขโมยไปเรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้เราจะรู้ตัวคนร้ายได้ไงว่าใครขโมย เราลองกดดูนี้นะครับ ดูย้อนหลังครับปั๊บนี่ครับ ผมยังสามารถดูย้อนหลังตามปกติได้ ข้อมูลทุกอย่างผมยังอยู่อยู่นะครับ ข้อมูลทุกอย่างผมยังมีอยู่ ย้อนไปได้สูงสุดถึง 7 วันด้วยกันนะครับ นี่เลย ภาพทุกอย่างยังอยู่หมด นี่คือความสามารถของกล้อง IP Camera ที่มันสามารถบันทึกผ่าน Cloud ได้นะครับ ซึ่งการดูย้อนหลังเนี่ย อันนี้บอกก่อนเลยว่าเขาสามารถบันทึกได้สูงสุดถึง 7 วันด้วยกันนะครับ 7 วันในที่นี้เนี่ยถ้าคุณใช้ตัว Memory ที่เป็น Micro SD card ก็จะต้องมีความจุขั้นต่ำนะ 128 กิกถึง 256 กิกคุณถึงจะสามารถบันทึกได้ถึง 7 วัน ซึ่งแน่นอนว่า Memory 128 กิกเนี่ยราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ 300 บาทใช่ไหมแล้วก็กล้อง IP Camera ถ้าเอาคุณภาพแบบเท่าตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมีความละเอียด 2K ราคาก็น่าจะอยู่สักประมาณ 1,200 1,200บวก300 ก็ 1,500นะครับ แต่คุณจ่ายตัวนี้เนี่ยเพียงแค่เดือนละ 99 บาทนะครับ ซึ่งถ้าสมมติคุณใช้งานครบ 2 ปี กล้องตัวนี้เขาจะให้คุณไปเลยฟรีๆนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยคุณใช้งานเสร็จคุณจะต้องคืนเขานะ ถ้าคุณใช้ครบตามสัญญา 2 ปีนะครับ คุณจะได้กล้องตัวนี้ไปเลย 2 ปีจ่ายเดือนละ 99 บาท ก็เท่ากับว่าประมาณ 2,400 บาท แต่ข้อมูลของคุณเนี่ยจะอยู่บน Cloud ตลอดเวลา อันนี้คือความพิเศษนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ย อันนี้เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าเชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็วนะครับ ทีนี้ในแอปพลิเคชันใช้งานอะไรยากไหม ผมบอกเลยว่าใช้งานไม่ได้ยากนะครับ เราสามารถดูแต่ละกล้องแต่ละตัวได้อย่างอันเนี้ย ID ผมเคยมี Connect ไว้ทั้งหมด 3 กล้อง เราสามารถ Connect ได้นะครับ ซึ่งถ้า 1 หมายเลขอินเทอร์เน็ตของคุณน่ะ คุณสามารถเชื่อมต่อกล้องได้สูงสุดที่ 5 ตัวด้วยกัน อันนี้ผมก็สามารถกรอกเพื่อ add กล้องเข้าไปได้อีกนะครับ ทีนี้มีฟังก์ชันอะไรอีก ฟังก์ชันการแจ้งเตือนตัวนี้สามารถตั้งได้นะครับ เพื่อให้แบบว่ามีคนเดินผ่านตัวกล้อง และมีการ noti แจ้งเตือนเข้าโทรศัพท์มือถือขึ้นมา ก็สามารถทำได้นะครับ ดูผ่าน Cloud อุปกรณ์ตัวไหนจะมีการแยก Cloud เอาไว้นะครับหรือแม้แต่กระทั่งคุณอยากจะดาวน์โหลดไฟล์เข้ามาว่าภาพมันคมชัดขนาดไหนนี่แหละครับผมให้ดูนี่คือภาพเหตุการณ์ในออฟฟิศของผมจริงๆนะครับที่แบบว่ามีน้องๆมากินข้าวมีน้องๆคุยกันตอนพักเที่ยงอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นภาพที่เป็นบรรยากาศที่กล้องตัวนี้จัดเก็บได้นะครับถามว่ามันเก็บได้แค่ภาพเหรอลองฟังเสียงกันดูครับ
ก็คือแบบไก่ต้มอาจจะน้อยผสมเอาเลย อันนี้เด็ด
โอ้ยเขาให้ไก่ทั้งตัวเลยเนี่ย
เสียงที่เพื่อนๆได้ยินเมื่อกี้นะมันก็คือเสียงที่กล้องตัวนี้บันทึกได้นะครับแน่นอนมันเก็บได้ทั้งภาพแล้วก็เสียงเนี่ยอันนี้ยิ่งมัดตัวคนร้ายได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบกล้องตัวนี้มากๆคืออะไรรู้ไหมครับการจดจำตำแหน่งของตัวกล้องหลายคนเนี่ยจะรู้ว่ากล้องตัวนี้เนี่ยมันสามารถ control อย่างนี้ได้นะครับผมจะลองหมุนกล้องดูนะครับปื๊ดปื๊ดเห็นไหมเราหมุนปรับขึ้นปรับลงเห็นนะครับเราสามารถปรับอะไรต่างๆได้แต่หลายๆ ครั้งที่เวลาเราใช้งานเสร็จแล้วหรือมีเพื่อนๆหรือว่าญาติเราเนี่ยแอบมาใช้กล้องเราเราเข้าไปดูแมวอะไรเสร็จไม่ยอมปรับกลับอันนี้คือแอบอันตรายนิดนึงตรงที่เฮ้ยถ้าสมมติคุณไม่ปรับกลับแล้วเกิดมีการขโมยตรงเหตุการณ์ที่กล้องเราอยากจะตั้งเอาไว้ใช่ไหมครับมันก็จะไม่ได้ทำการบันทึกแต่กล้องตัวนี้ครับมันมีเมนูตัวนี้ครับคุณกดเข้ามาปั๊บมันจะมีคำว่าตำแหน่งครับไอตัวตำแหน่งตรงนี้นี่แหละคือทีเด็ดครับเราสามารถตั้งตำแหน่งของตัวภาพได้เนี่ยผมกด1ทีปุ๊บกล้องมันจะกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับเราสามารถเซตตำแหน่งของการบันทึกภาพได้คุณตั้ง scope ของตัวกล้องไว้ให้เสร็จจดจำไว้ให้เสร็จว่าคุณต้องการตรงไหนอย่างเช่นสมมติผมต้องการตรงนี้นะครับ ผมจะทำการลบตัวนี้ออกไปนะครับผมลบทิ้งปุ๊บแล้วผมจะทำการบันทึกใหม่นะครับผมปุ๊บกดรูปดาวตรงนี้นะครับตอนนี้กล้องมันจะบันทึกอยู่ตรงนั้นเรียบร้อยนะครับผมลองกดส่ายกล้องไปมุมอื่นนะสมมุติว่าผมลองใช้งานละผมบิดไปทางอื่นผมบิดให้มันไปมุมด้านหลังกระถางเลยนะครับผมงัดขึ้นไปอีกนะครับ แล้วผมลองกดกลับเข้ามานะครับผมปั๊บตัวตำแหน่งตรงนี้กด1ทีฟึบกล้องก็จะหมุนกลับอัตโนมัติ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับแล้วก็เจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยมันถือว่ามีระบบ two way ด้วยเราสามารถโทรพูดคุยได้นะครับกดค้างเพื่อพูดหรือว่ากดโทรปุ๊บให้มันเหมือนกับการ call เวลาแบบบางทีเรามีเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอยากจะเรียกน้องหมาน้องแมวก็สามารถทำได้นะครับหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการเปิดไฟครับแสงสว่างนี่อันนี้เจ๋งมากเขาเปิดไฟของตัวกล้องได้ด้วย ดูดิอารมณ์แบบตอนกลางคืนอ่ะเราอยากเห็นภาพสีใช่ไหมก็กดเปิดไฟถ้าแบบอันนี้รำคาญก็กดปิดได้นะครับตั้งค่าแสงอันนี้ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของเสียงเตือนเฮ้ยสมมติมีคนมาบุกรุกเราเห็นแล้วแต่เราจะทำยังไงให้เขาตกใจนะครับเรากดเสียงครับ โจรก็จะกลัว แล้วเราก็สามารถกดปิดได้ นะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันเลยอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่ใช้งานอินเทอร์เน็ต AIS หรือว่า Tree Broadband อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้งานอินเทอร์เน็ต AIS กับ Tree Broadband นะครับคุณก็ลองไปสมัครใช้งานบริการดูเพราะว่าอินเทอร์เน็ตที่ออฟฟิศของผมเนี่ยผมก็ใช้ AIS 3BB FIBRE3 อยู่แล้วบอกเลยว่าอินเทอร์เน็ตที่ผมได้ลองใช้งานมาหลายค่ายหลายเจ้าเนี่ยเจ้านี้น่าจะนิ่งที่สุดแล้วนะครับผมก็ลองดูแล้วกันเดือนละ 99 บาทได้กล้องเอาไปใช้งานฟรีๆและก็สามารถบันทึกผ่าน Cloud ได้สูงสุดถึง 7 วันครับเพิ่มความปลอดภัยกล้องโดนขโมยข้อมูลก็ยังอยู่สำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีครับ